มาเลย มาแล้วจู้ Let's go
ครับเจอกันครับ
เลขอะไรคุณเลขอะไร
เลข
โอ้โห แท็กคนรักกันมาให้ดู
1058
เจอกันครับ
อีกละ
บ๊ายบายครับพี่เลน
บ๊ายบายครับ
ไอ้อันนี้ผมให้อันนี้
ขอบคุณครับอันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ย น้ำมันบู
เติมเน็ตมาดูเขารักกัน
เฮ้ย ต้องไปขายไหม
มันกี่บาทอะครับ แพงไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
3 ล้านได้3-4 ล้านอ่ะ
ว้าวจริงเหรอเอาไปเถอะกระเป๋าอะไรไม่ใช้หรอก
ไม่เอาหรอกพี่ตอนให้แล้วไงพี่ตอนให้
เออเก็บไว้ เอากระเป๋า
นี่เหมือนใครอ่ะ เนี่ย
เหมือน
ถ้าไม่อยากใส่ผม
ถ้ามีเก้าอี้แดงอยู่ข้างหลังนี่ใช่เลยนะ
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่ครับ
มวยกงคืออะไรอ่ะ
มันขึ้นมา
มวยกงคืออะไรอ่ะ
ไหนมาดูมวยกงไอ้เฟรม
เอาว่ะบอส SMD หญิงกับบอส MD บอย
มานี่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 ก่อน ก่อน
ทำไง กด E เฮ้ย หื่นกาวรอบหน้าซัมไม่กดกอดแล้วเท่านั้นแหละ
ขอโทษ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 
เหลี่ยม แล้วทำไมมันถึงไม่ขึ้นน่ะว่ามันกดขออะไรมา
ได้ครับ ได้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 
ใช่ โอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันค่ะ
เจอกันนะ
ใครหนีตำรวจได้ไวที่สุดในสตาร์ทาวน์ไปดูกันเลยคนที่ 7ตัวแทนจากเสียไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยมีหยินด้วยมีหยินด้วย
ยินหยาง
ชีวิตรักเมาจะเอาเวลาไปรักใคร
หนีนานมากอ่ะบอกเลย
อุ้ยใครเด็ผู้ใดเด็ลูกเต้าเหล่าใครเด็ หลุดร้อยตรงนี้หลุดร้อย
หลุดร้อยเลยค่ะคุณหยินสู้ๆค่ะ
ช็อตเนี้ยอย่านะ เอานึกว่าเหินติด
สุดยอดค่ะคุณหยินองศานี้เหินได้ดีมากเลยค่ะ
เอาเหินติดไม่ใช่หรอ
สุดยอดค่ะ นี่ตำรวจไม่ทันเลยค่ะคุณหยิน
เมมอยู่เมมอยู่
คุณเจนอวยจนหยินอายแล้วเนี่ย
แต่เรายังต้องเร่งมือเหมือนเห็นตำรวจอยู่ค่ะ โอ้โห เหลี่ยมนี้ค่ะ สุดยอดค่ะคุณหยิน
เหินโทนี่
ตำรวจไม่ไหวกับคุณหยินจริงๆด้วยค่ะ เมื่อกี้คุณหยินแค่อ่อนให้เขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆแบบว่า คอนเทนต์ไงเอาคอนเทนต์เฉยๆแก
เทนี้ได้เลยเทนี้ได้เลย คุณหยินคิดว่าหลุดหรือยังคะ
หลุดแล้วครับ
เก่งปะเก่งปะ เก่งเนาะ อ้าวเดี๋ยวนะ
ลุง
เฮ้ยหนวด ขอตังค์หน่อยมีตังค์ไหม
มืด
ว่าไง
ถ้าเองจะ โตมาแล้วแบบ เป็นคนที่ ก้าวร้าวแบบเนี้ย พี่ว่าพี่ก็ไม่ได้สอนเองเรื่องนี้แบบนี้นะ
ขอตังค์ได้ไหมแค่นี้แหละ เอาตรงๆเลย
ไอ้เหี้ย หลับเหรอไอ้สัตว์ฮะหลับกูก็สามมือป่ะ คนนอนอะกูชอบ คนนอน
I make your speakers bang.
อดีตกับปัจจุบัน
Story ในคู่นี้ค่ะเป็นการเจอกันระหว่างเสียไม่ได้ปะทะฮิโรชิค่ะ
นี่ไงนี่ไง
โดยเขาจะเล่นกันในมูลค่าความเสียหาย 30 บัตรประกันอาวุธค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็น story แรกของเสียไม่ได้ที่เมือง downtown เลยนะคะ ใน fight แรกค่ะ เกิดขึ้นบริเวณอุโมงค์ค่ายทหารค่ะ
คนละคนเลย
เสียไม่ได้เนี่ยเคลื่อนมารอแล้วนะคะฮิโรชิก็เคลื่อนตามมาค่ะ เสียไม่ได้ทำทีว่าจะตั้ง fight ในอุโมงค์ค่ะทำให้ฮิโรชิเนี่ยเคลื่อนมาบริเวณปากอุโมงค์นะคะแล้วก็ลงจากรถเตรียม fight ค่ะ จากนั้นค่ะเสียไม่ได้ก็ขับรถออกมาจากอุโมงค์นะคะทำให้ฮิโรชิเนี่ยต้องหันหลังกลับตามมาจึงเสียรูป fight ไปค่ะ แล้วไฟก็กระจายออกนะคะ เสียไม่ได้จึงเก็บฮิโรชิไปด้วยความรวดเร็วค่ะ แล้วก็แยกย้ายกันอุ้ม ในเวลาต่อมาค่ะ เสียไม่ได้ทำแต้มนำไปก่อน 6-0 ใน fight ที่ 2 ค่ะ เกิดขึ้นบริเวณสนามบินล่างค่ะ เสียไม่ได้ยังคงเป็นฝ่ายเอาชนะใน fight นี้ไปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นสักพักใหญ่ค่ะ
จบยังอ่ะอันนี้ตีกันกี่ใบอ่ะ
เสียไม่ได้ก็มาดักตัวหลุดบริเวณหลังโรงพยาบาลทะเลทรายนะคะ แล้วก็ได้เคสเพิ่มไปหลายเคสค่ะ แล้วก็สามารถทำแต้มได้ในเวลาต่อมาเป็น 15-0 ต่อมาค่ะทั้งสองแก๊งนัดกันมา
เจ๊เดินแอคเลยไง
fight บริเวณสนามบินทะเลทรายโดยที่จะไม่มีการ bump รถกันนะคะ แต่จะเป็นการปะทะกันแบบซึ่งหน้าเลยค่ะ เสียไม่ได้ดัน fight ไปข้างหน้านะคะ สามารถเก็บฮิโรชิไปได้ในเวลาอันรวดเร็ว จนต่อมาค่ะ เสียไม่ได้สามารถทำแต้มเพิ่มมาเรื่อยๆจนแต้มใกล้จะครบแล้วนะคะทั้งสองแก๊งจึงได้มีการตกลงกันค่ะฮิโรชิจึงยินยอมนะคะให้ห่อตามแต้มที่เหลือค่ะทำให้เสียไม่ได้เนี่ยสามารถเอาชนะใน
อันเนี้ยถ้าเล่นตอนกลางคืนก็น่าจะงงเสื้อเหมือนกันน่ะ สีใกล้เคียง จบแล้วเหรอ
story ครั้งแรกของเมือง downtown ไปได้ในสกอร์ 30-1 ค่ะ
เก่งมาก SMD ดาวเท้า
โอเคครับพรุ่งนี้มีตีกับซาเวียตอน peak time ถ้าเกิดเข้ามาก็ข้อความมาก็ได้
โอเค ถ้าเข้ามาเดี๋ยวทักหาแต่ถ้าไม่เข้ามาก็คือไม่เจอแล้วนะ
มา
เจอกันนู่นเจอกันปีหน้านะ
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ไม่ต้องล้มไปทิ้งวะเนี่ยแล้วกูขับไป
แล้ววันนี้ก็ไม่รู้จะเข้ามาหรือเปล่าใช่ไหม
ปุ๊บตัวม
คิดถึงแน่เลยอ่ะ
คิดถึงเหมือนกัน
ปีหน้า ไม่เป็นไรแต่เราสัญญาแล้วว่าจะรอ ถ้าเธอก็สัญญาแล้วว่าจะกลับมาใช่ไหม
อยากมีแบบนี้บ้างอ่ะ
ใช่จะกลับมาต้องรอด้วยนะโอเคไหม
โอเคครับงั้น Merry Christmas ล่วงหน้าครับ
โอ้โห โอ้โห
เมื่อที่คิดมาล่วงหน้าครับเสียดายจัง
โอ้โห
ไม่เป็นไร
ไม่ได้อยู่คิดมาด้วยกันเลย
แค่คิดถึงก็พอครับไม่ต้องคิดมากหรอก
คิดถึงอยู่แล้ว
อุ๊ย
พักผ่อนเยอะๆครับเอาไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
ไม่ไปล่ะ ไปก่อนยืนส่ง
ไม่เป็นไร เขาส่งเธอเพราะเดี๋ยวเธอจะไม่อยู่
เธอจ้ะ
รีบกลับมานะครับ
ไว้ว่างหรือเปล่า
ทำไมต้องยิ้มตาม
ไปไหมไม่ใช่ รีบไป
ทำไมเราต้องอมยิ้มตามด้วยครับเนี่ย
ไม่รีบครับไม่รีบแล้ว
งั้นอยู่ฟังเพลงนี้ก่อนไหม ได้ไหม
ได้ไปฟังในแรงก็ได้
ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน
เจอกันนะคุณเพื่อน
โอเคครับคุณเพื่อน เฝ้านอนด้วยนะ
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ อะไรนะยายพุดดิ้ง
บ้าบ้าบอ
แปลกๆ
จุกพูดตลอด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 
คำพูดไม่คุ้นวะ
มันตกน้ำจริงป่าวะ
จุกพี่อยู่กลางคาสิโน
ไม่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่ใจเย็นดิเนาะ
อุ้มแล้วตำรวจอุ้มแล้วตำรวจอุ้มแล้วครับจุก
เห็นรอสวยสวยทุกคนสวยมากสวยมากตบมือตัวเองเก่งทุกคน
สวยมากสวยมากสวยมาก
สวยมากเกไดเกไดเองเก่งมากเกไดน้อง
เลยอ่ะ
ไอ้น้องเก่งมาก
คุณเนี่ยไม่คุ้น
เก่งมากเก่งมากเจไดเก่งมากน้อง
เก่งมากเจไดครับลากสิบกว่าคนแต่พี่ชมเจไดคนเดียวนะเก่งมากน้อง
เจไดเก่งมากเจไดน้องไอ้สู้ๆไว้น้อง อยู่มาแล้วกูคาสิโนดิ
พี่เราไปแล้วพี่เราไปแล้ว
ถูกประวัติแล้วเนี่ย
ไอ้เมื่อกี้ติดล้อเลียนนะเมื่อกี้ติดล้อเลียนนะ
ทำไมเข้าประเทศไม่ได้อ๋อนี่ไง
เหมือนจริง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 ไม่เถียงอันนี้เหมือนจริง
พี่นะหลังจากนี้ห้ามหลุดห้ามหลุดห้ามหลุดนะเว้ยเพราะว่าเพื่อนลำบาก ห้ามหลุดเล่นดีๆนะน้องห้ามหลุดเล่นล็อกกันไว้ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนไม่ไหวคือหนี พี่ช่วยตลอดน้องไม่ต้องห่วงแต่เจไดเก่งมาก
มันอยู่นะไอ้ตีกูบอกให้มันอยู่ฟังอยู่นะไอ้จุกไอ้สัตว์
และน้องก็พูดตลอดนะเว้ยน้องรายงานตลอดเลยนะ
ไม่ได้เหี้ยจริงนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดพี่
น้องพี่ขอเหี้ยอะไรพี่ขอเหี้ยอะไร
เต๋มาเดพี่
สวัสดีน้องไทย
พี่อย่าร้อนลนดิมันไม่ใช่พี่
ว่าเนี่ยรถเนี่ยคุณถ้ากูคุมไฟอ่ะรถก็ไม่ควร
แต่วันนี้
ไม่ควรถือประมูลถูก
แต่ล้อหลอกไอ้เหี้ยแจ็คไอ้จุกล้อหลอก
อะไร
พี่เหี้ยกูต้องตีนะมึงไอ้เหี้ยจุก
ไอ้แจ็คเล่นไอ้จุกล้อไอ้แจ็คชงไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะรู้ได้ไงอ่ะสไนอีกแล้วอ่ะดูดิสไน
ไอ้เหี้ยกูนั่งฟังรออยู่พักแล้วไอ้เหี้ย
กูก็บอกแล้วกูเห็นมันอยู่
ขอบคุณทุกคนที่แท็กมานะคะขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยครับเดี๋ยวเตรียมของก่อน